สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมแปลงดาวเรืองนะคะ หลังจากที่เราตัดไปแล้ว สิบเจ็ด มีดนะคะ วันนี้พามาชม สามร้อยหกสิบ องศากันเลยนะคะ สภาพ เอ่อ ดอกแล้วก็สภาพต้นนะคะ ตัดไปแล้ว สิบเจ็ด ครั้งนะคะ ก็คือ สิบเจ็ด รอบ พรุ่งนี้เราจะตัดเป็นมีดที่ สิบแปด นะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งดกนะคะ ดอก พาชมกันในแปลงแบบนี้เลย วันนี้จะไม่ได้ตัด เราตัดวันเว้นวันนะคะ เราตัดแล้วเมื่อวาน แล้วก็จะตัดอีก ก็คือเป็นพรุ่งนี้ ฟากนี้เป็นโซน เอ นะคะ นี่ ก็ฟากนี้ โซน บี ค่ะ ก็ข้างล่างนู้นเป็น ข้างล่างตรงนู้นนะคะ จะเป็นโซน ซี แล้วก็ที่เห็นไกลๆตรงนู้นที่เป็นสีเหลืองๆ ไกลๆตรงนู้นนะคะ จะเป็นโซน ดี โซนนู้น อีกหนึ่งหมื่นต้น เดี๋ยวพาชม น้องๆดาวเรือง บานแล้วนะคะ เว้นแค่วันเดียว ก็ตัดอีกพรุ่งนี้ โอ้ ตรงนี้แคบ ทางตรงนี้แคบเดินยากนะคะ เดี๋ยวเราออกไปอีกร่องหนึ่งดีกว่า ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของแปลงดาวเรืองที่เราตัดไปแล้วหลายมีดนะคะ ต้นและดอกก็ถือว่ายังโอเคมากๆอยู่นะคะ ยังสามารถที่จะตัดได้อีกหลาย ดอกใหญ่ๆก็ยังมีอยู่นะคะ ไซโบก็ยังมีอยู่ มีดที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้า เป็นต้นมาค่ะ เราได้ดอกโบอยู่หมื่นกว่าเกือบสองหมื่นดอกนะคะ แต่ว่ามีดที่สิบเจ็ด มีดล่าสุดเราได้ไม่ถึงหมื่นนะคะ จริงๆดอกโบอะบางแปลงเขาจะได้ไม่ถึงสิบมีดด้วยซ้ำนะคะ นี่เราแบบว่าชมตัวเองนิดนึง <laughs> ว่าเราสามารถที่จะทำดอกโบได้จนถึงมีดสิบ สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด มีดสิบเจ็ดมีดเรายังมีดอกโบอยู่ มีดที่แล้วเรายังมีดอกโบอยู่ แต่ไม่ถึงหมื่นแล้ว เรามาดูพรุ่งนี้นะคะ ว่าจะเหลือเท่าไหร่ จริงๆมันจะลดลงเยอะมากค่ะ ซึ่งบางแปลงอ่ะ เพื่อนๆที่เล่าให้ฟังเขาก็บอกว่าดอกโบเขาหมดตั้งแต่มีดที่เจ็ด มีดที่แปดแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมบรรยากาศตอนตัดกันอีกค่ะ